ปลูกความมั่นใจไว้ในตัวกันแล้วมาเสริมบุคลิกให้เด่นสง่าน่ามองกันด้วยหนังสือเล่มนี้ค่ะ แต่งให้รวยสวยให้เป็น หนังสือที่จะมาช่วยเป็นทางลัดในการพัฒนาบุคลิกภาพให้ดี ที่สำคัญจะทำให้เข้าใจสไตล์ของตัวเองชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเขาจะเริ่มจากการทำให้เราเข้าใจรูปร่างของแต่ละคน เพื่อให้นำมาปรับใช้ในการแต่งตัว แถมในบทรู้สไตล์ประหยัดสตางค์เขายังจะทำให้คุณอธิบายตัวตนแบบที่คุณเป็นได้ชัดขึ้น ซึ่งเขาบอกว่าเสื้อผ้าการแต่งกายที่คุณหยิบจับขึ้นมา มันสามารถสะท้อนตัวตนความเป็นคุณได้ ชิ้นที่คุณหยิบสะท้อนอะไรบางอย่างในตัวคุณเสมอ และเคล็ดลับสำคัญคือ ให้การแต่งตัวของคุณสะท้อนถึงสิ่งที่คุณอยากเป็น ตำแหน่งที่คุณต้องการในวันนี้ไม่ต้องรอว่าเมื่อได้เป็นแล้วค่อยแต่ง เพราะการแต่งตัวให้ดีเป็นการให้เกียรติและเคารพตัวเอง คนแรกที่ควรได้ชื่นชมเมื่อคุณแต่งตัวดีคือตัวคุณเองค่ะ มันเป็นความชื่นใจและรู้สึกขอบคุณตัวเอง แล้วงานที่ทำบริษัทที่คุณทำจะได้อานิสงส์หลังจากนั้น และความเข้าใจในสไตล์นี้ นอกจากเข้าใจในปัจจุบันขณะของตัวเองแล้ว ยังสามารถพลิกให้สไตล์เสริมหน้าที่การงาน ชีวิตครอบครัวและสไตล์ยังช่วยประหยัดสตางค์อีกด้วย เพราะเรารู้แล้วว่าอะไรที่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ ที่เหลือก็แค่ไปลองใช้ดูค่ะ